ช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน และสาระเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมเด่นที่น่าสนใจของสงขลา สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา
ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ผม วิชาญช่วยชูใจนะครับเป็นผู้ ดำเนินรายการจัดรายการสนับสนุนรายการโดย จังหวัดสงขลา โดยท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดสงขลา ท่านผู้ฟังที่กำลัง ติดตามรับฟังรายการอยู่ตลอดมาเนี่ยนะครับ ก็คงจะ เห็นว่า รายการนะครับ ในช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ เจาะลึก ท่องเที่ยวชุมชน ไล่แต่ละอำเภอไปนะครับผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะไล่เป็นอำเภอเป็นอำเภอไปนะครับเพื่อ นำข้อมูลท่องเที่ยวชุมชนในแต่ละอำเภอเนี่ยนะครับมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ช่วงที่สองของรายการวันนี้เนี่ยนะครับผม อยากจะ พูดคุยถึงเรื่อง กีฬาของ จังหวัดสงขลา นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ยกำหนดให้ เรื่อง กีฬาเนี่ย ควบคู่ไปกับเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน สงขลาทำสองเรื่องนะครับก็คือ เรื่องท่องเที่ยวและกีฬานะครับให้เป็นเรื่องหลัก นะครับเดินคู่กันไป เพื่อ เขาเรียกว่า ไปรับการแข่งขันซีเกม ในปี 2568 ด้วยแล้วก็ ทำพัฒนานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวชุมชนพัฒนาสงขลาเมืองกีฬาให้เกิดความยั่งยืนนะครับ วันนี้จะคุยกับพิทักษ์ สุวรรณวงศ์นะครับซึ่งเป็น มือทำงานเป็นมดงานที่ทำงานเรื่องของท่องเที่ยวกีฬาของจังหวัดสงขลามาตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของกีฬาเรื่องของสงขลาเมืองกีฬานะครับ พิทักษ์อยู่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่วิชาญสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ครับพิทักษ์ครับเมื่อวานซืนนะครับมีการประชุมใหญ่ คณะกรรมการกีฬานะครับ100 กว่าคนแน่นอนนะครับเต็มห้องประชุม หอประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานรินทร์นะครับการประชุมนะครับคณะกรรมการกีฬาชุดใหญ่ผู้ว่านั่งหัวโต๊ะเป็นประธานเองเนี่ย มีจุดมุ่งหมายอะไรแล้วก็หลังจากการประชุมเมื่อวานซืนเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้ไปครับพิทักษ์ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับก่อนอื่นผมขออนุญาตพี่วิชานะครับแล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ฟังนะครับว่าผมเองนะครับ ผมทำงานในฐานะของผู้ประสานงานด้านการกีฬาของจังหวัดตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายนะครับแล้วก็ผมต้องขออนุญาตนะครับทาง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับผอ.วิลาวัลย์ โอบุญส่งนะครับแล้วก็ท่านผู้ในการทำงานกกท.จังหวัดสงขลานะครับท่านอุไรวรรณจันลาภนะครับผมจะขอนำเรียนนะครับแล้วก็ เป็นคนขออนุญาตสื่อสารนะครับให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับไม่ว่าในเรื่องท่องเที่ยวและก็เรื่องกีฬาเพราะว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเองนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอยู่ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแต่ภารกิจการทำงานแยกกันนะครับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจะรับผิดชอบในเรื่องของท่องเที่ยวและกีฬานักเรียนส่วนการกีฬาแห่งประเทศไทยจะรับผิดชอบเรื่องกีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะครับกีฬาระดับแห่งชาตินานาชาติเป็นผู้ประสานงานฉะนั้นผมต้องเรียนให้ ท่านผู้ฟังได้ เข้าใจกรอบแนวทางฉะนั้นผมไปสู่ประเด็นของเรื่องท่องเที่ยวและกีฬานะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวัน Sport Day ของจังหวัดสงขลานะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในวันนั้นนะครับ เราได้เชิญคณะกรรมการกีฬาจังหวัดประมาณ20ไม่ใช่ประมาณนะครับ20ท่านนะครับบอร์ดกีฬาจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในนามประธานคณะกรรมการกีฬาจังหวัดนั่งหัวโต๊ะเองแล้วก็ คณะกรรมการกีฬาอำเภอโดยท่านนายอำเภอทุกอำเภอท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งคำสั่งให้ท่านเป็นประธานบอร์ดกีฬาอำเภอหรือที่เรียกว่าประธานคณะกรรมการกีฬาอำเภอ โดยคณะกรรมการกีฬาอำเภอจะมีคณะกรรมการ20ท่านแต่ละอำเภอประกอบด้วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่ส่วนราชการในอำเภอนั้นๆตามที่ท่านนายอำเภอได้พิจารณาให้ท่านผู้ว่าแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับและคณะที่3นะครับคณะทำงานซีเกมเนี่ยคณะทำงานซีเกมเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพปี68อาจจะเหลือประมาณ865วันนะครับประมาณนั้น2ปี4เดือนกว่าๆนะครับที่จะสงขลาได้เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมซึ่งท่านผู้ว่าได้นำคณะผู้บริหารระดับสูงไปรับธงมาแล้วนะครับที่จังหวัดที่ประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่17พฤษภาคม2566ที่ผ่านมาครั้งที่32ฉะนั้นพอเรารับธงมาแล้วแม้แต่เหลือเกือบประมาณ3ปีเนี่ยท่านผู้ว่าก็เร่งและก็สั่งการให้ทุกส่วนราชการเนี่ยจะต้องมาเตรียมความพร้อม แม้ว่าเวลาเกือบ3ปีก็จริงนะครับแต่ท่านผู้ว่าอยากวางระบบที่ท่านผู้ว่าให้นโยบายไว้4อย่างนะครับ งานงบระบบคนเนี่ยท่านผู้ว่าสั่งการมา4เรื่องนะต้องบริหารเรื่องงานบริหารเรื่องงบ จัดหางบที่ไหนอย่างไรแล้วก็จัดระบบทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยการทำงานท่านผู้ว่าให้นโยบายในเรื่องของการทำงานเชิงบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนภาครัฐและเอกชนสุดท้ายคนเนี่ยเรามีความพร้อมนะบุคลากรทางด้านการกีฬาด้านการท่องเที่ยวก็ดีฉะนั้นผมจะโยงในเรื่องของการกีฬากับการท่องเที่ยวว่าอย่างไรฉะนั้นวันนี้จังหวัดสงขลาเราเองเนี่ยครับ มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะ <coughs> ที่พี่วิชาญได้ทำอยู่นะครับ ทัวร์ทางไทยเนี่ย ท่านวิชาญทำมาผมว่าไม่น้อยกว่า 4-5 ปีแล้วนะครับที่ขับเคลื่อนมาแล้วก็ เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่าแต่ละท้องถิ่นนะครับแต่ละอำเภอเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์สวยงามสะอาดนะครับแต่ พี่วิชาญแล้วก็ท่านผู้ว่ามีนโยบายอยากจะให้สร้างการรับรู้นะครับเพราะเชื่อแน่ว่าถ้าเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยคนไปเที่ยวไปชมไปกินเนี่ยไปพักเนี่ย จะมีรายได้เกิดกับชุมชนอันนั้นวัตถุประสงค์หลักเพราะว่าท่านผู้ว่าก็อยากให้มีการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนฉะนั้น ทางไทยเนี่ยครับ สนองนโยบายทางจังหวัดสนองนโยบายของรัฐบาลแน่นอนนะครับฉะนั้นทำไมเราพูดถึงเรื่องของท่องเที่ยวประเด็นในเรื่องกีฬาเนี่ยการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมหรือว่ากีฬาระดับนานาชาติกีฬาระดับภาคระดับประเทศระดับจังหวัดเนี่ย สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำเราไม่ใช่ทำเฉพาะเรื่องกีฬามาแข่งขันกีฬากันแล้วก็เลิกลาต่อกันกลับภูมิลำเนากลับบ้านตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เป็น หมุดหมายที่เราอยากขับเคลื่อนในเรื่องกีฬาเพื่อการพัฒนาบ้านพัฒนาเมือง ถ้าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวโครงสร้างพื้นฐานเส้นทางระบบน้ำระบบไฟฟ้าระบบสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยสาธารณูปโภคต่างๆมันก็จะต้องสมบูรณ์เมื่อเขตบ้านเขตเมืองไปเยี่ยมท้องถิ่นท้องที่เนี่ยฉะนั้นผู้นำในองค์กรต่างๆที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆก็จะมีการขยับขับเคลื่อน ให้มันดูแล้ว คนไปเยี่ยมชมเนี่ยจะได้กลับไปบอกต่อว่าที่นี่น่าเที่ยวน่ากินน่าพักผ่อนน่ามา ตลอดนะครับเวลามีกิจกรรมต่างๆนะครับพอ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องกีฬาที่ผมจะบอกว่ากีฬาเนี่ยมันจะได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ย เพราะกีฬาเนี่ยมีกิจกรรมเมื่อไหร่นะครับเรื่องของการสร้างบ้านสร้างเมืองที่ผมนำเรียนอันนี้หลักเลยนะครับฉะนั้นพอเรามาพูดถึงกีฬา ที่ผ่านมาจังหวัดสงขลาเราได้เป็นเมืองกีฬาเมื่อปี 62 ผมพูดประจำนะเราทำมาเกือบประมาณ4 ปีนะครับปีนี้ 66 ผมนำเรียนกับท่านผู้ฟังครับว่าจังหวัดสงขลาเรานะครับมีความสำเร็จไปในระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งครับผมนำเรียนเรามีแผนปฏิบัติงาน 13 แผนงานที่เรียกว่า Action Plan เนี่ย เรามีเข็มทิศทิศทางที่จะ จะเดินตามแนวทางที่เราคิดว่าความต้องการของบุคลากรทางการกีฬาวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้ววันพุธวัน Sport Day ซีเกมตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็เราได้เป็นเจ้าภาพแล้วและอีกหลายๆกิจกรรมนะครับฉะนั้นก็ผมต้องขอบคุณนะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านกฤษดาจิตรัตน์ผู้บริหารระดับสูงนะครับของท้องถิ่นนายกสากลนายกไปเยอะและอีกหลายๆท่านนะครับที่มาขับเคลื่อนร่วมกันและก็โดยเฉพาะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีท่านเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องกีฬาของชาติและนโยบายของการกีฬาเนี่ยอยากจะแพร่กระจายกีฬาสู่ จังหวัดต่างๆนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดทั่วประเทศไทยฉะนั้นวันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเขาได้ทำนโยบายที่รัฐบาลมอบหมายที่ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์มอบหมายมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเราคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องขยับไปหลายๆมิตินะครับไม่ว่าเรื่องของ MICE City Sport City อะไรที่เราอยากเป็นเมืองที่เป็น city แล้วครับเราก็จะต้องขับเคลื่อนด้วยกันเทสิ่งสำคัญผมนำเรียนกับท่านผู้ฟังว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะท่านเป็นพ่อเมืองเนี่ย ท่านมีความตั้งใจนะครับท่านมีความใจพวกเราคนกีฬาชาวกีฬาตั้งสมญานามให้ท่านผู้ว่าบอกว่าผู้ว่าซีเกมเพราะท่านผู้ว่า มีความตั้งใจที่สุดว่าแม้แต่ท่านผู้ว่าจะเกษียณอายุราชการปีหน้าครับ67เราจัด68เนี่ยท่านผู้ว่า ก็ไม่ได้นึกถึงว่าท่านจะอยู่หรือไม่อยู่แต่ประวัติศาสตร์ตำนานที่ท่านผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนท้องถิ่นท้องที่ภาคเอกชนมาร่วมกันให้เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมถือว่าเราสำเร็จแล้วหลังจากนี้เราก็ต้องขับเคลื่อนไปทุกภาคส่วนครับพี่วิชาญครับ
ครับ พิทักษ์ครับ กิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรตินะครับคนรุ่นใหม่ ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกเนี่ยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่สงขลาการสมัครเป็นอย่างไรพิทักษ์อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างขอเชิญพิทักษ์ครับ
ครับผมขอบคุณท่านผู้ฟังขอบคุณพี่ชาญครับเรื่อง เดินวิ่งปั่นเนี่ยครับ เป็น นโยบายของรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทยของ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพหลักเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าครั้งที่ 9หรือประมาณนี้ครับก็ปีที่แล้วเรามีนักวิ่งนักปั่นนะครับ ประมาณ 2,000 กว่าคน ปีนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าสงขลาเมืองกีฬาเนี่ยเราจะต้อง ให้ทุกภาคส่วนได้ ร่วมกันทำบุญเพราะเป็นการกุศลตามที่รับทราบทางสื่อนะครับฉะนั้นสงขลาเราวันนี้ ในภาคใต้เราอันดับหนึ่งในระดับประเทศเนี่ย เราอันดับ3ของประเทศนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีความภาคภูมิใจมากตอนนี้ผู้สมัครทั้งหมดนะครับ ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่นเนี่ย 6,895 คนเป็นอันดับ3ของประเทศอันดับ1ก็จังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัด อันดับ2มหาสารคามจังหวัด3ที่3ก็จังหวัดสงขลาทำไมผมต้องพูดว่าเราอันดับ3ของประเทศท่านผู้ว่าถ้าเป็นเรื่องของกีฬาเนี่ยไม่ว่ากีฬาเพื่อสุขภาพกีฬาเพื่อการออกกำลังกายกีฬาเพื่อความเป็นเลิศทุกกีฬาที่อยู่ในสงขลาท่านผู้ว่าก็มีนโยบายให้ทุกภาคส่วนบอกว่าเราเป็นสงขลาเมืองกีฬาฉะนั้นเราจะต้องทำงานและเราก็จะต้องให้ความสำคัญทุกกีฬานะครับฉะนั้นเป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะครับว่าเราอันดับ3ของประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเป็นเรื่องของที่จะสร้างการรับรู้และร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนเพราะจะมีค่าสมัครนับคนละ360 บาทนะครับในประเภทของ5 กิโล10 กิโลที่เราวิ่งกันนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นได้จากสื่อว่า เรามีงบคนสงขลาทำการกุศลเพื่อในหลวงเนี่ยประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่า2 ล้านนะครับลองคูณดูครับประมาณ2 ล้านในหมวดของจังหวัดสงขลาทั่วประเทศนะครับก็จะมีสถิติกันทั้งหมดทางกระทรวงไม่ได้บังคับนะครับกระทรวงมหาดไทยไม่ได้บังคับว่า เราจะต้องเท่าไหร่แต่ท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาในฐานะที่ท่านบอกว่าเราสงขลาเมืองกีฬาเนี่ยเราจะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับอันดับ1ของภาคใต้อันดับ3ของประเทศก็จะหมดวันรับสมัครในวันที่31 กรกฎาคมนี้อีกประมาณ4 วันนะครับเราจะทำการเดินวิ่งปั่นเนี่ยในวันที่29 ตุลาคม นะครับอีกประมาณ2 เดือนนะครับก็ถือว่าเรามีความประสบความสำเร็จผมว่าลุ้นๆนะครับอาจจะให้เป็นไม่ได้ครับ4 วันอาจจะเกินหลักหมื่นนะครับถือว่าเป็นการสร้างผลงานที่ให้ความสำคัญโดยเฉพาะ เฉลิมพระเกียรตินะครับในหลวงนะครับสงขลาเราก็ทำกันเต็มที่ทุกงานผมก็วกกลับไปนิดเดียว ท่านผู้ฟังและก็ วงการกีฬาหรือนอกวงการนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับว่าจังหวัดสงขลาเราเนี่ยเวลามีกิจกรรมประชุมเวลามีการกิจกรรมกีฬาเตรียมความพร้อมเนี่ยในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ย ผมจะพูดตลอดว่าผู้เข้าร่วมประชุมไม่มีเก้าอี้ที่จะนั่งนะครับเพราะมากันล้นหลามแล้วก็มากันทุกภาคส่วนไม่มีครับที่ปล่อยให้ทางจังหวัดโดยการกีฬาทกจ.สมาคมกีฬาโดดเดี่ยวในเรื่องของกิจกรรมกีฬาเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ท่านผู้ว่า สั่งการให้สร้างการรับรู้ของทุกภาคส่วนท่านผู้ว่าให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนฉะนั้นเวลาเราประชุมต่างๆเนี่ย มีการเสนอแนะข้อคิดเห็นการเตรียมการต่างๆเพื่อให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยให้ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมาทำงานขับเคลื่อนในฐานะเป็นผู้ประสานงานได้สะดวกวันนี้ทุกอำเภอนะครับตำบลนะครับท้องถิ่นท้องที่รับทราบในเรื่องกีฬารับทราบในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
พี่อาจารย์สิ่งนี้สำคัญมากและนี่เป็นขวัญและกำลังใจให้ผมนะครับในฐานะเป็นผู้ประสานงานด้านการกีฬาของจังหวัดมีกำลังใจที่จะทำงานแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอ
ครับ
ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดนะครับทุกท้องถิ่นท้องที่ภาคเอกชนนะครับเราคิดว่าสงขลาเมืองกีฬาเราประสบความสำเร็จและต้องยั่งยืนถาวร
ครับ
และตลอดไปครับพี่วิชาญครับ
ครับขอบคุณพิทักษ์สุวรรณวงศ์มากๆนะครับที่เข้ามาช่วยให้ข้อมูล เชิญชวนคนสงขลานะครับไปวิ่งกันนะครับสมัครกันก่อนนะครับสงขลาเมืองกีฬาต้อง ไม่เสียชื่อนะครับสงขลาเมืองกีฬาต้อง มีความเข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวนะครับขอบคุณพิทักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีพี่วิชาญครับสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหมดเวลาท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ